สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็อยู่กับแพรวเช่นเคยนะ วันนี้เนี่ยแพรวจะมาบอกเทคนิคนะคะ ทางลัดสำหรับสาวๆที่ต้องการดูแลผิวหน้าแบบเร่งด่วน กู้ผิวหน้านะ คนที่มีรอยฝ้าหรือแบบหน้าโทรมจุดด่างดำต่างๆนะคะ แล้วแบบอาทิตย์หน้าจะต้องไปเจอเพื่อน หรือไปงานแต่งไปปาร์ตี้อย่างนี้เนาะมีตัวช่วยมาแนะนำแล้วก็มาบอกต่อเพื่อนๆกันนะคะ นั่นก็คือ พิโก GBooster Mask นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์ภายใต้แบรนด์ LACHULE นั่นเองค่ะ
ตัวนี้นะคะมีความพิเศษมากๆเลย เพราะว่าเขาใช้นวัตกรรมพิโกนะคะ เป็นเทคโนโลยีการผลิตระดับโลก สามารถย่อยสารสกัดให้มีโมเลกุลเล็กขนาดจิ๋ว สามารถแก้ไขปัญหาผิวของเราได้อย่างตรงจุดเลยค่ะ แผ่นมาส์กรูปแบบ sheet mask เซรั่มนะคะ แผ่นมาส์ก 3D ใช้ฝ้ายบริสุทธิ์ อ่อนโยนแม้ต่อผิวแพ้ง่าย บรรจุเซรั่มถึง 3 ชั้น และที่สำคัญนะมีสารสกัดมากกว่า 10 ชนิด
ในกล่องหนึ่งนะคะเขาก็จะมีทั้งหมด 5 ซองด้วยกันนะคะ แพรวแอบใช้ไปแล้วเนาะตั้ง 2 ซองนะคะ วันนี้แพรก็จะมาลองใช้ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะว่าใช้กันยังไงเนาะเขาบอกว่าการใช้ก็คือง่ายๆเลยเราใช้นะคะ แกะมาร์กออกเนาะแล้วก็ทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ ด้านในนะคะเขาก็จะบรรจุมาร์กไว้แบบนี้นะ คือแพรวใช้ไปแล้วนะทุกคนแบบว่าใช้แบบวันที่แพรจะต้องไปแบบไปถ่ายงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือวันถัดไปอ่ะถ้าเราบำรุงไม่พอหน้าเราก็จะแห้งแต่งหน้าไม่ติดนะคะ
สารสกัดสำคัญของเขานะคะ ก็จะมีแพลงก์ตอนทะเลที่ช่วยซ่อมแซมผิวลดปัญหาริ้วรอยต่างๆ EPS ไว้นะคะ ลดฝ้าลดกระลดสิวอักเสบ สารสกัดจากข้าวสาลีนะทำให้ผิวของเรานุ่มชุ่มชื่น สเต็มเซลล์จากกุหลาบขาวนะคะ ลดรอยจุดด่างดำต่างๆ และไฮยาลูรอนิกนะคะ เกรดพรีเมียมช่วยยกกระชับคืนความยืดหยุ่นให้กับผิวทำให้ผิวของเราอิ่มฟูเปล่งปลั่งนั่นเองค่ะ
ในซองเขาจะมีน้ำนะคะ สามารถเทออกมาได้แบบนี้เลย แล้วก็เราก็ทาไปที่บริเวณคอนะคะ เธอก็จะทาตัวด้วยนะคะ เราต้องทาไปทั้งตัวแล้วก็หน้า เดี๋ยวเราทิ้งไว้ 30 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากนี้เรามาเจอกันใหม่นะแต่จะได้มาพูดความรู้สึกหลังใช้เพื่อนๆฟังเรียบร้อยแล้วนะคะ ผ่านไป 30 นาทีแล้วนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยสามารถนวดหน้าได้เลยนะคะเพื่อนๆ แล้วตัวนี้สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะสำหรับคนที่แบบต้องการดูแลผิวหน้าแบบเร่งด่วนนะทำให้แบบรูขุมขนของเราเนี่ยดูกระชับขึ้นนะคะ สิวฝ้ากระก็จะค่อยๆจางลงไปนะคะ และที่สำคัญเห็นผลชัดแล้วก็เห็นผลไวมากกว่าใช้ครีมนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวแพรจะทิ้งช่องการติดต่อไว้ให้แล้วกันเนาะวันนี้นะคะแพรก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่เนาะวันนี้ขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ